ไหนมีใครเจอประสบการณ์กับเจ๊ลำไยบ้าง ก็คือ มีใครเบื่อน้ำเปล่าแบบเจ๊ลำไยบ้าง เดี๋ยวเจ๊ลำไยโยนทิ้งเลย 3 2 1นี่แน่ ไปคาเฟ่กัน โอเค ไปกับรถเจ๊ เจ๊แต่กัน อือหือ ไปกันจ้า
แต่คุณพิมพ์ได้ใจดีจริงๆเลยนะคะ
ลาลาลา เอ๊ะเลยคาเฟ่แล้วนี่ขอย้อนกลับแป๊บนึงนะ
อย่าลืมกระเป๋ามาให้ฉันด้วยนะ
นั่นไงคาเฟ่ นี่เปียกหมดเลย ไปข้ามถนนกัน ถึงแล้วโอ้ย
ไม่ยอมปวดท้องเลยแม่
แม่ค้าคะขอสั่ง ชานมสตรอเบอรี่หนึ่งที่ค่ะ ได้เลยครับรอก่อนนะครับ นั่งรอ ได้แล้วอร่อยมาก
โอกล้าทำแบบ
เย้
คนเดียวเหรอคะ ไม่ทำนะคะ
ได้เวลากลับบ้าน
และที่ผ่านมาเนี่ย พิงเพิ่งจะคิดได้
เมื่อกี้มีคนประท้วงงับ
ว่าถ้าเกิดว่าเราเอาใจไป
เย้ ถึงแล้ว เดี๋ยวต้องถอยรถให้เจแต่ก่อน โอ้ย
ว่าพิงไม่ได้นะคะ
ถอยรถก่อนนะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน เดี๋ยวเจ๊ลำไยเลี้ยวก่อน อึ๊บ